สวัสดีครับผมนายสวิต นุชอินทร์ได้รับทุนจากบริษัทโพรเกรส เซอร์วิส ซัพพอร์ท จำกัดและมูลนิธิ นวัตกรรมทางสังคม งบประมาณที่ได้มาประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทมาขุดสระเลี้ยงปลา ฟาง ฟางสิบห้าเมตรยาวสิบแปดเมตรลึกสามเมตร ส่วนหนึ่งผมได้มาปลูกผัก ถั่ว แตงฟ้า พริกมะเขือ ผัก บัก อะไร ผมได้ซื้อปลามามีปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอประมาณ รวมกันประมาณ เจ็ดแปดร้อยตัว ซื้อหัวอาหารมาสาม รุ่นมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม งบประมาณก็ห้าพันกว่าบาท เฉพาะหัวอาหาร ปลาประมาณ สองพันกว่าบาท เลี้ยงแหนแดงเพื่อเป็นอาหารปลาเพื่อลดค่าใช้จ่าย นอกจากปลูกผักแล้วปลูกไม้ผลมะพร้าว ฝรั่ง ไม้นา มะยมชิดแล้วมะปรางละมุด มะม่วงมะพร้าวมะขาม ครับ อีกส่วนหนึ่งได้ซื้อแผงได้นำเงินไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ดึงน้ำในสระ ขึ้นมาใส่สระข้างบน และมารดน้ำต้นไม้ ข้างบนต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ งบประมาณประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ส่วนหนึ่งได้ไปซื้อวัวมาสองตัวประมาณ ห้าหมื่นสามร้อย บาท และได้สร้างโรงเรือน ให้อยู่ เสา สี่ต้น งบเสาเสาตะปู น็อต งบประมาณ สามพัน เจ็ดร้อย บาท
ในการสร้างโรงเรือน
แต่สร้างในการสร้างโรงเรือน เนี่ยโรงเรือนนะครับ งบประมาณได้สร้างโรงเรือน เสา สูงประมาณสี่เมตร หน้าห้าเมตร งบประมาณประมาณสองสามหมื่นสองพันบาท และได้จ้างเขาสร้างโรงเรือนประมาณ สามพัน บาท
อ๋อ
เรื่องของการต่อยอดปีต่อๆไปจะ ทำให้ดีขึ้น ถ้ามีงบประมาณ จะทำต่อยอดออกไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณบริษัทโพรเกรส เซอร์วิส ซัพพอร์ท จำกัด และมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่ได้มอบทุน ในการพัฒนาโครงการสร้างครัวเรือนครั้งนี้ ผมขอขอบคุณมากครับ